สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Jollyketing Podcast ที่จะเล่าเรื่องการตลาดให้คุณฟังแบบง่ายๆ จอยๆ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อที่ว่า ทำไมบางแบรนด์ถึงทำให้เรารู้สึกผูกพัน อิน และเชื่อใจ ทั้งที่เวลาเราตัดสินใจซื้อ จริงๆ เรามักจะใจอ่อนให้กับป้ายลด 50% 70% อยู่ดี นี่คือสองด้านของการตลาดค่ะ ด้านหนึ่งคือเรื่องราวที่สร้างความทรงจำ และอีกด้านคือโปรโมชั่นที่กระตุ้นการซื้อ โฆษณาครอบครัวทำให้เราน้ำตาซึม แต่โฆษณาลดราคา 50% กลับเป็นตัวจริงที่ทำให้เราคลิกซื้อ เพราะสมองเราจำความรู้สึกได้ดีกว่าตัวเลขหรือ bullet points ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า emotional encoding สมองของเรามีแนวโน้มที่จะเก็บข้อมูลที่มีอารมณ์ร่วมไว้ใน long term memory ได้ดีกว่าข้อมูลแห้งๆ ลองดู Nike สิคะ เขาไม่เคยบอกว่ารองเท้าวิ่งรุ่นนี้มีคุชชั่นกี่ชั้น แต่เขาขายความรู้สึกที่ว่า just do it เราก็ทำได้เหมือนนักกีฬา หรือ Apple เขาแทบไม่เคยบอกว่า iPhone มีกี่แรม กี่กิกะไบต์ หรือแบตใช้ได้นานแค่ไหน แต่เขาบอกว่า Shot on iPhone ใครๆก็สร้างเรื่องราวที่สวยงาม และน่าจดจำได้ด้วยมือถือเครื่องนี้ Fun Fact สำหรับหัวข้อนี้นะคะ เคยมีการทดลองจาก Stanford Graduate School of Business ในแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา ที่ให้กลุ่มนักศึกษาเล่าเรื่องราวกับเล่าข้อมูลสถิติ ผลก็คือผู้ฟังจำเรื่องราวได้มากกว่าข้อมูลตัวเลขถึง 22 เท่า นี่คือเหตุผลที่โฆษณาที่เล่าเรื่องมักติดอยู่ในใจเราได้นานกว่าตัวเลขหรือโปรโมชั่นสั้นๆ ค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมคุณถึงชอบแบรนด์นี้มากกว่าอีกแบรนด์หนึ่ง ทั้งๆที่สินค้าคล้ายๆกัน คำตอบมักไม่ใช่เรื่องของราคาค่ะ แต่มักจะเป็นเรื่องราว ความรู้สึก และความเชื่อใจ ที่แบรนด์นั้นสร้างขึ้นมาโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว เวลาเราจะซื้ออะไรสักอย่าง มันไม่ใช่แค่ราคา แต่คือเรารู้สึกไว้ใจเขาหรือเปล่า แบรนด์ก็เหมือนคนค่ะ เรามักจะเปิดใจให้กับคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจเรา ในทางจิตวิทยา เราเรียกสิ่งนี้ว่า cognitive fluency คือสมองเราเนี่ยชอบสิ่งที่คุ้นเคยค่ะ เห็นซ้ำๆบ่อยๆ แล้วก็จะรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือกว่าโดยอัตโนมัติ นี่คือเหตุผลว่า ทำไม McDonald's ถึงใช้ Golden Arch สีเหลืองๆ เด่นชัดแบบเดียวกันทั่วโลก เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศแล้วเจอป้ายโค้งสีทองๆนั้น เราก็จะรู้สึกอุ่นใจได้ทันทีว่า โอเค อย่างน้อยรสชาตินี้ฉันคุ้นเคยแน่ๆ เหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าโปรดที่เราเลือกซื้อซ้ำๆ ทั้งๆที่มีร้านใหม่เต็มไปหมด แต่เราก็ยังกลับไปหาร้านเดิม เพราะรู้สึกว่าที่นี่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Fun fact เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ จากงานวิจัยระดับโลกของ Edelman PR Agency ยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะ พบว่าผู้บริโภคกว่า 81% บอกว่า พวกเขาจะไม่ซื้อถ้ายังไม่รู้สึกเชื่อใจแบรนด์นั้น และสิ่งที่น่าสนใจคือ Edelman ยังพบว่าความเชื่อใจกลายเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งกว่าราคา หรือแม้แต่คุณภาพด้วยซ้ำ แต่ความเชื่อใจนี้เองก็เปราะบางมากเช่นกันค่ะ ในเชิงจิตวิทยาจะเรียกสิ่งนี้ว่า Trust Asymmetry Principle การสร้างความเชื่อใจเนี่ยใช้เวลานาน แต่การทำลายมันเนี่ยอาจจะใช้เวลาแค่ครั้งเดียว ยกตัวอย่างเช่น Volkswagen Dieselgate ที่โกงค่าไอเสีย ทำให้คนใช้รู้สึกถูกหลอก แล้วบริษัทต้องใช้เวลาหลายปีและเงินมหาศาลกว่าจะกู้ชื่อเสียงกลับมาได้ หรือเคสของ Facebook กับ Cambridge Analytica เรื่องข้อมูลรั่ว ถึงคนยังใช้งาน Facebook อยู่ แต่ความไว้ใจก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สรุปคือ ความไว้ใจสามารถสร้างยอดขายได้ แต่ถ้าถูกทำลายก็สามารถพังแบรนด์ได้เหมือนกัน เบื้องหลังการเลือกของเรามีจุดกระตุ้นเล็กๆที่ซ่อนอยู่ค่ะ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า priming effect เมื่อเราถูกกระตุ้นด้วยสี เสียง หรือภาพบางอย่างซ้ำๆ เราจะถูกป้อนความรู้สึกบางอย่างแบบอัตโนมัติ ตัวอย่างเช่น Amazon ใช้ปุ่ม Buy Now สีส้ม เพราะสีส้มทำให้เรารู้สึกตื่นตัว และกระตุ้นการกดมากกว่าสีอื่นๆ หรือโฆษณายาสีฟัน หลายครั้งที่เราหยิบยี่ห้อเดิมขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว แค่เพราะเสียง jingle ติดหู มันผุดขึ้นมาในหัวตอนยืนอยู่ที่หน้า shelf Fun fact สำหรับส่วนนี้นะคะ บริษัท Pantone เคยรายงานว่า การใช้สีสามารถเพิ่มการจดจำแบรนด์ได้มากถึง 80% Coca-Cola ใช้สีแดงมาตลอดกว่า 130 ปี เพราะสีแดงกระตุ้นความรู้สึกสดชื่น คึกคัก และอยากดื่ม ส่วน Facebook ที่ใช้สีฟ้า เพราะสื่อถึงความน่าเชื่อถือ ความจริงใจ และความสงบ ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยที่จะใช้มัน นี่คือเหตุผลค่ะ ว่าทำไมสีถึงกลายเป็นภาษาลับของการตลาด โฆษณาที่เล่าเรื่องทำให้เราร้องไห้และจำได้ โฆษณาลดราคาทำให้เราคลิกซื้อทันที แบรนด์ที่เข้าใจจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรใช้อารมณ์เพื่อสร้างใจ และเมื่อไหร่ควรใช้ราคาเพื่อปิดการขาย คำถามที่ฝากไว้ก็คือ ทำไมคุณถึงชอบแบรนด์นี้มากกว่าแบรนด์นั้น คำตอบอาจจะไม่ใช่แค่เพราะสินค้า แต่เป็นเพราะเรื่องราว ความไว้ใจ และตัวกระตุ้นเล็กๆ ที่แบรนด์สร้างขึ้นมาจับใจคุณต่างหาก แต่เอ๊ะ แล้วจริงๆ ผู้บริโภคยุคนี้ยังมีความภักดีต่อแบรนด์เหลืออยู่หรือเปล่านะ หรือเรากำลังภักดีกับสิ่งที่ตอบโจทย์เราที่สุดในเวลานั้นมากกว่า อันนี้ไปคุยกันตอนหน้าใน Jollyketing ค่ะ สำหรับตอนนี้ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ กดติดตาม สำหรับวันนี้ บาย